สวัสดีครับสำหรับหัวข้อในสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดถึงข้อผิดพลาดในการใช้งานสื่อคอมพิวเตอร์เพื่อการพูดและการนำเสนอนะครับรวมถึงแนวทางการแก้ไขข้อผิดพลาดดังกล่าวนะครับโดยเนื้อหานี้จะแบ่งออกเป็น 2 หัวข้อนะครับก็คือข้อผิดพลาดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกแบบ นะครับสิ่งต่างๆที่อยู่ในหน้าจอ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นข้อผิดพลาดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้งานนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดยังไงบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในแต่ละหัวข้อกันเลยครับ